เอาละเว้าไปหลายก็บ่ได้หากไม่ไผสิพันก่อหากบักยอสิเจ้าตายบ่แม่นลายกลัวแจ้ง คิดเอาเองไทยโอ้ยสิไทยเลยไทยลมไทยผสมลูกครึ่งขอให้เพิ่งเพิ่งกัน อันนี้นานมนุษย์สาโลกนั้นจะต้องเพิ่งอาศัยกัน คือดังฉันไขจาแล้วบัดนี้คือดังขันกับบวยได้ช่วยกันตักน้ำคิดเบิ่งซ้ำกับถ้วยอาศัยกันบัดใส่ปนถ้วยใส่ดนปากวางก็ยังได้ดอกเพิงซ้ำเด่นเพิงน้ำน้ำก็เราอาศัยเด่นเมื่อมีอินก็มีภูมิคู่กันสวรรค์ฟ้า นาอาศัยดำเข่าชาวสวนอาศัยพืชปลูกบะเขือพริกแข้งนกตามแท้ตั้งแต่ใจ มนุษย์ในโลกใต้จะต้องเพิ่งพิงกันคือดังขันบัดนี้คือดังฉันไขจาโลกว่ามาแต่ตอนต้นคนบ่มีพงพองอาศัยยิงพิงพอเปรียบดังต่อบ่ผู้นำของทาแต่สีผู ฝากแก่พวกผู้รู้นิสิตทานทั้งหลาย หญิงและชายผู้มาฟังโปรดจงจำคติขอ ขอให้สามัคคีไว้คือกันกับเสื้อขาว